หลังจากโควิดผ่านพ้นไปนะครับ โลกนี้จะมีคนอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มที่มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น เพราะใช้เวลาที่มีอยู่กับตัวเองอย่างมากมายขวนขวายหาความรู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ คนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นคนที่เหมือนเดิม เท่าเดิม เพราะคนกลุ่มนี้ใช้เวลาที่ได้อยู่คนเดียวสบายพักผ่อนเล่นเกมดูทีวีดูหนังไป ชัดเจนที่สุดเราจะเห็นภาพนี้ครับห้องนี้ ตอนพวกเราจบม.3 จะมีคนอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 สมมุตินะทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกัน คืออยากไปเรียนต่อในที่ที่ดีๆ มันจะมีคนที่มีความรู้ความสามารถสอบเข้าได้ คนอีกกลุ่มหนึ่งสอบไม่ได้ คนสองประเภทนี้แตกต่างกันอย่างเดียวคือคุณธรรมที่เขาเรียกว่าความใฝ่เรียนใฝ่รู้